อรุณสวัสดิ์เช้าวันอาทิตย์นะคะอยู่กับ Kukku แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Ranger ซีซั่นที่ สี่ นะคะ ก็วันนี้นะมีกิจกรรมอยู่นะจ๊ะ ก็คือ Ruby บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อเพชรนั่นเองนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมเหมือนเดิมเลยก็คือเป็นกาชานะคะ ที่การันตีได้ แปด ดาว กบแดงแปดดาวหนึ่งตัวนะคะ ซึ่งโหที่เรากดกันไปแล้วนะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปลองไปดูนะคะ ซึ่งคนที่แล้วเนี่ยก็ได้ก็ได้กบแปดดาวตัวเดียวจริงๆอะ <laughs> เออที่เขาการันตีมาแล้วค่ะ แล้วก็ยังมี Leonard Planet นะคะ ที่เอ่อให้รางวัลเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเลยนะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้มาเล่นอะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่า วันนี้เราจะมานี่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  <laughs> ตื่นเต้นทำไม นี่เราจะมา อีโวตัวนี้ต่างหากนะคะ T-Rex Sally นะคะ ตอนนี้บวกสามอยู่ ซึ่งเราเพิ่งจะล็อกอินแล้วก็ได้กบแดงแปดดาวมา เฮ้ย เพราะฉะนั้น เราต้องทำการอัปเกรดน้อง T-Rex เน่เพิ่งได้มาเลย กบแดงจัดไป เฮ้ย น้องทีเล็กบอกว่าอยู่มาตั้งนานแกเพิ่งจะมาอัปเกรดฉันเหรอ <laughs> นี่นะคะเป็น super master เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ต้องทำเป็น level max แบบนี้นะคะ ก็คือบวกทั้งหมด สี่ ตัวนะ ถ้าสมมติว่าใครมีน้องทีเล็กก็เอาน้องทีเล็กสองตัวบวกกันนะคะ แต่ว่าถ้าใครมีกบแดงก็ใช้กบแดงบวกนะ แล้วก็เราไป Ultra Evo กันเลยนี่ คือจริงๆมีน้องหลายคนถามมาว่าทำไมพี่กุ๋ไม่ยอมเปลี่ยนแซลลี่ทีเล็กตัวนี้นะคะ ให้เป็น Ultra Master สักที ก็จะบอกว่าที่ยังไม่ทำสักทีก็เป็นเพราะว่านี่แหละ <laughs> เป็นเพราะนี่แหละ อืม นะ ก็เราต้องเก็บ material นะคะ ให้ครบนะคะ นี่เยอะแยะขนาดนี้นะ ใช้ Sun Jewel ห้า อัน ใช้ True Jewel ห้า อันนะคะ ใช้ Magic Rune สาม อัน ใช้ Conqueror Rune นะคะ สาม อัน ซึ่งทั้ง สี่ ตัวนี้นะ สามารถหาได้จาก Special Stage นะคะ ตัวหลังสุดเลย แล้วก็มีตัวนี้ตัวเดียวที่หาที่ไหนไม่ได้นะคะ ต้องใช้การเอ่อสร้างขึ้นมาจาก Material Lab นะคะ ก็ใช้ Leonard Lab นั่นเอง คือ Eternal Rune นะคะ ตัวนี้ต้องสร้างมาเองนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราพร้อมแล้ว ที่จะเปลี่ยนทีเล็ก เฮ้ย ตื่นเต้น เดี๋ยวก่อน ตอนแรกเนี่ย ทีเล็กเป็นอย่างนี้นะคะ ก็พลังโจมตีประมาณแสนหนึ่งนะคะ แล้วก็เลือดอยู่ที่สี่ล้าน ใช้ใช้ผลึกพันสี่เดี๋ยวเราจะมาดูว่าพอเรา อีโว แล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปแค่ไหนนะคะ ใช้เงินน้อยกว่าน้องรันอีกอะ <laughs> น้องรันซัดไปล้านกว่าจะบ้าตาย เย้ เฮ้ย เท่ไปเลย กลายเป็นทีเล็กหุ่นกระป๋องเรียบร้อย เรามาดู เอ่อ จะมาดูอย่างนี้มันก็จะโหดร้ายกับน้องทีเล็กซ์ไปนิดนึงนะคะ แต่รู้ว่าผลึกใช้มากขึ้นนะ เพราะว่า น้องทีเล็กไม่มีเลเวลเลยอะ ร้อยห้าไป บวกกบเขียวไปเลย ว้า เรียบร้อย ร้อยห้า มาดูที่เลเวลร้อยห้ากันหน่อย ที่เลเวลร้อยห้านะคะ เอ่อ พลังโจมตีอยู่ที่ แปดหมื่น ส่วนเลือดเนี่ยอยู่ที่ สามล้านเก้าแล้ว เอ่อ รู้สึกเลือดจะเยอะมาก ว่าไหม เอ่อ เลือดเยอะมากนะคะ เราบวกได้อีกทีนะ นี่ เป็นร้อยยี่สิบหก บวกไป มาดู stat ของร้อยยี่สิบหกเน่ เลือดซัดไปสี่ล้านแล้วนะคะ ก็ เอ่อ อย่างที่ใครหลายคนทักว่าทำไม ทีเร็กซ์ มันดูอ่อนแอนะคะ ก็กูยังใส่ของไม่ได้ครบ คืออันเนี้ยรู้สึกจะเป็นธนู ธนูเก่าใช่ไหม เออ มันเป็นใช่ปะ ธนูเก่าใช่ ส่วนกระเป๋าก็ยังเป็นแบบ <laughs> ห้าดาวอยู่เลยอะ ก๊อกแก๊กมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราคงต้องเปลี่ยน ตัว เอ่อ เปลี่ยนเกียร์ของน้องนิดนึง ใส่อะไรดีอะ ธนูเกือบครบแล้วนะ เดี๋ยวเรา ไป ทำให้ธนูมันครบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้บวกห้าเก็บไว้ไหม มีพอบวกไหมเนี่ย ปกติแล้วก็จะหาเกียร์จาก เอ่อ เกียร์ที่ได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะได้มาจากพวก กิล กิลเรดนะ แล้วก็ได้มาจาก อะไรอ่ะ อารีนา นะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่จะได้ ที่จะได้มาก็คือตัวนี้ ตัว ตัวการส่ง F เนี่ย เนี่ยเห็นปะ เรามี F อยู่นะคะ ซึ่ง F เนี่ย พวกกูก็จะเอามาแลกตัวนี้ค่ะ เกียร์ <laughs> แลกเกียร์นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเกียร์ที่ได้มันก็จะประมาณแบบ เอ่อ ดาว สองดาว ประมาณเนี้ย สองสามดาวนะคะ ไม่ค่อย นานๆจะเจอสี่ดาวสักอัน เป็นอะไรที่แรมากแร ก็กดไปเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้น ขยันส่ง F กันนิดนึง <laughs> F มีประโยชน์นะ โอเค เรามาอัพต่อมีให้อัพไหม ได้มา ได้มาไหม โอ้โห ได้มาสองอันเองนะคะ เอาไม่ถึงอีก โธ่ ไม่มีแล้วอะ เอาอันนี้อัพไปเลยดีไหม ไหนๆก็ไหนๆ ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ ตัวนั้น อัพเลย โอเค ก็กลายเป็น Physical Attack บวกสองร้อยยี่สิบสอง นะคะ อืม รู้สึกว่ามันจะไม่ดีเท่าตัวที่เสือขาวใส่อยู่ อืม ตัวที่เสือขาวใส่อยู่มันเยอะมากนะ <laughs> บวกสามร้อย อันที่เยอะ อันนี้คือ Attack Speed เยอะขึ้นนะ โอเค เพราะฉะนั้นเรา อืม จริงๆ Attack Speed นะ จริงๆให้ตัวไหนใส่ดีเนี่ย น้องโคนันไหม เน้นโจมตีเร็วไป ให้โคนันใส่น่าจะดีกว่า <laughs> ดีกว่าให้ ดีกว่าให้นางแซลลี่ทีเล็กใส่หรือเปล่า ดูแล้ว ไม่รู้ คิด อ่า กูคิดว่าจะเอาเกียร์ที่ เอ่อ ลดพวกแร่มาใส่นะคะ เพราะว่าน้องใช้แร่เยอะเกิน ใช้ตั้งพันหกนะ อืม เดี๋ยวต้องไปหาเกียร์มาใส่ค่ะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ย เออ น้องๆคนไหนที่มีข้อแนะนำนะคะ เกี่ยวกับเกียร์ที่จะใส่ให้น้องแซลลี่ <laughs> บอกกันมาได้แล้วกันนะ คือจริงๆมีในใจอยู่แล้วแหละ อืม เอาไว้หนหน้าเราจะมาโชว์กันว่าแล้วสรุปแล้วเจ้าแซลลี่ทีเล็กซ์ตัวนี้นะคะ กลายเป็น Devil Lodon แซลลี่ไปแล้วนะคะ ก็มันจะใส่เกียร์อะไรกันบ้าง เอาไว้มาดูกันในคลิปหน้าแล้วกันนะ <laughs> วันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ตื่นได้แล้ว เช้าแล้วนะ
Give each other different names. We would build a rocket ship and then.